บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้หล่า ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คือพากันว่าให้หล่า สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง เป็นจั่งใด หมู่เจ้าได้เบิ่ง ได้อ่านโพสต์อีหล่าบ่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ โพสต์มื้อเช้านี่เนาะ ตอนใกล้จะเที่ยงนั่นน่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อ หมู่เจ้าได้เบิ่งบ่เนาะ กะอีหล่าโพสต์แล้วบัดนี้ พอช่วงเว้นอีกประมาณสายๆ มาอีก แม่หน่อยก็โพสต์อีกแหมพี่น้อง กะบ่มีหยังหลาย มื้อคลิปนี้ก็คือ ในนามตามประสาข่อยเด้อ กะสิมาให้กำลังใจครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยพ่อเอกเนาะ พี่น้อง บ่รู้ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่าง เฮาก็บ่ไปเจาะลึกในจุดนั้น เฮาก็คือเห็นโพสต์ของอีหล่ากับแม่หน่อยแล้ว ก็คือมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง สู้อีหล่าเฮานั่นคนเก่งอยู่แล้ว สาวน้อยมหัศจรรย์ของพ่อๆ แม่ๆ FC ทั่วโลกอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว อีหล่านี่ อีหล่าของหมู่เฮานี่ ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผ่านมาหลายกว่านี้ก็ยังผ่านมาแล้ว แค่นี้ จิบจิบสำหรับอีหล่าเนาะ หมู่เฮาในนามของ FC ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และก็แม่หน่อยกับครอบครัวเนาะ บ่ว่าอีหยังจะเกิดขึ้นก็ซ่าง ในนามของ FC เนาะ ก็คือเป็นกำลังใจให้เสมอ ก็บ่รู้ว่าปัญหาหยังเนาะ เฮาก็บ่ต้องไปสืบไปสอบไปเจาะลึกในตรงนั้นดอกพี่น้อง ก็ฮู้ว่าบ่สบายใจ เฮาก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะ บ่มีอีหยัง บ่ว่าหยังจะเกิดขึ้น มื้อนี้ไปแสดงอยู่ไสอีหล่าเฮา อยู่บุรีรัมย์พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ทางพุ้นกะอย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อ จั่งใดกะคนเก่งของพ่อแม่ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกอยู่แล้ว พลังมวลชนเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อนี่ก็จะปล่อยเพลงแก้ของพ่อโจแล้วเนาะพี่น้อง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง วันที่ 26 กะ เฮากะถ้าไปถล่มไปซอยกันเนาะ แชร์ เชียร์คอมเมนต์กดไลค์กดให้ติดหนึ่งมาแรงอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำคัญที่สุดมื้ออื่นนี่เด้อ ไอแมนมณีวันก็จะปล่อยเพลงก็นี่ละเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืน เมาแม่นอ้าย ของจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ฉบับ cover ของพี่แมนมณีวันเนาะพี่น้องกะเฮาให้เฮากะในนาม FC กะคือเก่าล่ะพี่น้องให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจไอแมนมื้ออื่น อย่าลืมเข้าไป เชียร์ไปแชร์ให้ติดหนึ่งมาแรงอีกเนาะพี่น้อง ให้ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเจริญหงเฮืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญหงเฮืองเนาะพี่น้องเฮากะ เว้าแล้วก็เว้าอีกสำหรับข่อยนี่ก็มา เข้ามาเบิ่งหมอลำกะย้อนอีหลาอีหลีย้อนอุ๋งอิ๋งนี่8 9 เดือน10 เดือนแล้วบ่นี่จากมื้อออดิชั่นมาฮอดมื้อนี้ก็จะปีแล้วเนาะพี่น้องนี่เอาจากคนที่บ่เคยเบิ่งหมอลำจากคนที่บ่ได้สนใจว่าไผเป็นไผเดี๋ยวนี้ก็ฮู้จักพระเอกนางเอกหมอลำเนาะพี่น้องก็ในนาม ก็ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเอาจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่ะ อุปสรรคทุกทุกอย่างมันก็ต้องผ่านไป ได้ด้วยดีอยู่แล้วเนาะสำหรับ ครอบครัวอีหลาอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อย พ่อเอก ก็บ่มีหยังหลายก็คือบ่มีหยังหลายก็มาให้กำลังใจพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืม ฟังแล้วจังใด ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตามประสาข่อยเด้อพี่น้อง ฝากไว้กับเป็นอีกจักแรง เชียร์หนึ่งในเด้อพี่น้องหนึ่งหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจพุ่นเด้ เอาจังสันนะเด้อพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีจ้า